แปลงผักคีโฮ นะครับ เป็นแปลงปลูกผักที่มีท่อปุ๋ยนะครับหมักอยู่ในแปลงนะครับ มักจะดูดปุ๋ยจากท่อไปใช้นะครับ นี่ตามรูป วาดรูปไว้นะ จำลองแบบจำลองก็จะเป็นนี้ นี่ มีปุ๋ยอยู่ตรงกลางนะครับ มีปุ๋ยอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีผัก รอบๆผักปลูกรอบๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นระบบน้ำมี timer นะครับ เป็นแบบว่า ทำในสวนเล็กๆหรือว่าในบ้านเล็กๆนะครับ มีระบบ timer แล้วก็มีระบบ อะไรล่ะ วัดความชื้นนะครับถ้าฝนตกก็จะไม่ลดแต่เกิดดินแห้ง มันก็จะลดนะครับ ทั้งเวลา timer อันนี้เป็นแบบจำลองสำหรับแบบว่า ให้ทำในบ้านนะครับที่ไม่มีพื้นที่นะครับ ก็จะปลูก ผักก็จะมีปลูกหลายอย่างนะ มีผักสลัดมีผักชี มีมะเขือมีตะไคร้มี ขึ้นช่าย ฝั่งนี้ก็จะมีมัน นี่ครับ ที่สำคัญนะเขาจะมีปุ๋ย แท่งปุ๋ยอยู่นี้นะครับเศษผักเศษอะไรก็ใส่ลงไปนะครับรดน้ำเนี่ย เป็นชั้นๆนี้นะ แล้วปุ๋ยก็จะซึมออกมา ปุ๋ยก็ซึมออกมาพืชตรงนี้ก็จะดูดกิน ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ย เวลาเศษผักเศษอะไรเขาก็มาใส่ในนี้นะครับใส่ แล้วก็รดน้ำพอปุ๋ยมันเป็นมันก็จะกระจายออกมาข้างๆนะครับก็ เป็นไอเดียหนึ่งครับสำหรับ ปลูกไว้ที่ไม่มีพื้นที่นะครับเป็นสวนหย่อมเล็กๆนะครับในบ้าน นะครับ ในด้านนี้ก็จะเป็นถังปลูกผักแนวตั้งนะครับ แต่แค่ว่าผักคอนโดครับ คอนโดผัก หมักปุ๋ย นี่นะครับ ก็จะมี ตรงนี้จะเป็น แท่งทำปุ๋ยนะครับแล้วก็ นี่จะมีดินนะครับใส่ปุ๋ยที่ปลูกผักคอนโด นี่มาดูของจริงครับตรงนี้ ตรงกลางนี่เป็น ที่ใส่ผักใส่เศษผักครับเป็นปุ๋ย พอลงมาข้างๆเขาจะทำเป็นปลูกพริก ปลูกมะเขือ ปลูกอะไรก็ได้นะครับตามที่เราจะกินนะครับ นี่ก็เป็นอีก แบบหนึ่งนะครับปลูกแบบคอนโด นี่จะเป็นปลูกแบบแนวราบนะครับ นี่เป็น แปลงผักผสมนะครับ จะมี ขึ้นช่ายมีมะเขือ มีขึ้นช่ายมีกุ้ยช่ายมีมะเขือ มีพริก มีผักสลัด รวมกันอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ นี่